สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ โอเคฮะวันนี้นะฮะก็จะมาพูดถึงนะครับร่างทอง เพราะว่า มีหลายคนนะฮะสงสัยแล้วก็คอมเมนต์มากันอย่างเยอะเลยนะฮะว่าผมใช้แอปพลิเคชันหรือเปล่า ผมใช้ AI หรือเปล่านะฮะไม่ใช่เลยโอเคงั้น มาฟังกันดีกว่านะฮะที่มาที่ไปนะฮะของมันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับโอเคที่มาที่ไปเลยแล้วกัน เบื่อเมีย เพราะเมียเนี่ยจะด่าเยอะมากๆนะครับคือเมียด่าแบบ ด่าจนท้อ ด่าจนเครียดเลยฮะเพราะว่าตอนนั้นผมหนักอยู่ที่78กิโลกรัม เดี๋ยวผมจะคอยขึ้นภาพนะฮะ แล้วผมเนี่ยต้องมาทนสภาพที่เมียของผมเนี่ยด่าเช้าด่าเย็นแล้วมันน่าเบื่อนะฮะเพราะว่าด้วยการที่เราเนี่ยมีบริษัทด้วยนะพอเรามาทำงานหนักขึ้นความรับผิดชอบมันก็มากขึ้นไหนจะต้องมาวิ่งไหนจะต้องมาฟิตเนสอีกมันเหนื่อยไงฮะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ปล่อยปละละเลยมานี่คือที่มาที่ไปของผม จากใจเลย รำคาญเมีย เมียบ่นหนักนะครับเมียก็เลย สร้างสิ่งใหม่ๆให้กับผมเมียเนี่ยเป็นคนติดต่อไปเอง ที่เบสฟิต หาเบอร์โทรศัพท์จัดแจงให้ผมนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างเลยเมียก็สั่งว่าเนี่ยเดี๋ยวพาเนี่ย พี่ตั๊กเนี่ย ไป train หุ่นหน่อยก็ไปหาโค้ชแรกๆไปเนี่ย ผมอะจะเอากล้องไปถ่ายมันคือการ challenge ตัวเอง3 เดือน ผมพูดตรงๆเลยแล้วกันผมกะจะไม่เอาเพราะผมเคยทำมาก่อน เมื่อในวัยเด็กๆถ้าย้อนกลับกันไปเนี่ยเด็กๆผม24 25 26 27 28ผม firm มาก ผม firm มาก เพราะเราเคยทำมาก่อน เรารู้วิธีเลยอ๋อต้องทำกันแบบนี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้เราถึงจะมีหุ่นที่ lean ถึงจะมีซิกแพค แต่สิ่งหนึ่งที่โชคดีมากๆผมไม่เคย หยุดออกกำลังกาย ไม่เคยหยุดเลยฮะตั้งแต่เล็กยันโตมาจนถึงทุกวันนี้ ฟังนะฮะ ไม่เคยหยุดออกกำลังกายเลยออกกำลังกายตลอดเวลาแต่ว่าออกน้อย ผมก็มีไปเล่นเวทบ้างแต่ส่วนน้อยแล้วมันอยู่ในช่วงของการที่เราเนี่ยปล่อยเนื้อปล่อยตัวแล้ว1 สัปดาห์ก็1 วัน 2 วันเล่นน้อยมากเราเล่นครึ่งชั่วโมงเองปล่อยปละละเลย ผมก็ไปหาโค้ชเบส ก็ไปพูดคุยกัน ผมก็รู้แล้วโอ้โหแม่ง สูตรเดิมเลยนี่หว่า หนีไม่พ้นเว้ย หนีไม่พ้นที่ต้องกลับมาเข้าคอร์สกันแบบนี้ มันเล่นกับ สภาพจิตใจละ จิตใจล้วนๆเลย จิตใจคือ คุณต้อง มีวินัย คุณต้องชนะใจตัวเอง คุณถึงจะทำมันได้ เพราะว่าตอนแรกๆผมก็กะจะโพสต์ว่าเฮ้ย3 เดือนเดี๋ยวมาพบกับผมใหม่เลยตั๊ก บริบูรณ์ร่างทองไว้เฮ้ย เพื่อนๆ แต่ไม่โพสต์เพราะกลัว ที่มันจะ เสียกลางคัน ล่มกลางคัน คือมันเกิดการแบบ กลัวใจตัวเองอะว่าเรามาถึงตรงจุดๆนี้แล้วท้อแล้ว ผมก็เลย ไม่บอกว่าผมอยู่ใน คอร์สร่างทอง3 เดือน สุดท้ายจนจบจริงๆปั้ง ผมโพสต์ แต่ถ้าเกิดเป็นคนใกล้ตัวทุกคนจะรู้หมดว่าผม อยู่ในช่วงที่ ท้าทายที่สุดในชีวิตในวัย 46 มันท้าทายมาก ไม่นึกไม่ฝันว่า คนเยี่ยงผมคนอย่างผมที่ไม่เอาไหน ไม่มีอะไรดีอะแต่สุดท้ายเฮ้ยผมกัดฟันผมสู้กับมันจนผม ทำมันได้ ในเฟสแรกนะ สิ่งที่คุณได้เห็นเนี่ยผมไม่ได้มีการมาใช้แอป ผมทาแค่สเปรย์กันแดด นี่คือเฟสแรกของผม3 เดือนผมเริ่มตั้งแต่วันที่20 ธันวาคม 19 ธันวาวันเกิดผม ผมดื่มผมเมาเลย <laughs> ทิ้งทวนเลย20ผมเอาแล้ว ผมวางแก้วเลยผมหยุด ผมใส่เกียร์เดินหน้า ผมเดินหน้าแล้ว เดินหน้าเต็มที่จนครบ3 เดือน มันคือการ ชนะใจ ตัวเอง และมันคือวินัย วินัยล้วนๆมีคนถามมาว่าทำกันยังไงล่ะคุณตั๊ก บริบูรณ์ คุณแพ้มาเยอะแล้วเนี่ยทำกันยังไง พี่ๆน้องๆเพื่อนๆผมบอกให้เลยพี่ ใน YouTube ในทุกแพลตฟอร์มเขามีบอกทั้งหมดอยู่แล้ว อาหารการกิน การออกกำลังกายการ cardio หรือการเล่น weight ทุกอย่างเพราะฉะนั้นคือมันอ้างไม่ได้ อ้างว่าเฮ้ยเราไปหาโค้ชเก่งเราเลยมี อันนี้ผมขอเถียงฮะต่อให้โค้ชของคุณเก่งสักขนาดไหนถ้าเกิดว่าใจของคุณเนี่ยไม่เอามันก็ทำกันไม่ได้ฮะเพราะมันมี หลายคนที่เคยคิดจะทำ แต่สุดท้ายก็ยกเลิกกันไป ผมต้องขอบอกนะ ผมไม่ได้เก่งนะ ผมเปล่ามาอวดว่าเฮ้ยผม เฮ้ยทำได้3 เดือนผมมีซิกแพคแล้วผมมาคุย show off ไม่ใช่แต่ผมกลับมามองว่า แม่งเป็นสิ่งที่ท้าทายผมอะ ท้าทายผมอะในวัย 46 เฮ้ย ผมมีซิกแพคได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในโซเชียลทั้งหมดถ้าเพื่อนเพื่อนพี่ๆเนี่ยไป search มาดูกันนะทุกช่องมันสอนพี่ใกล้เคียงกันหมดเลย4 อย่างฮะ 1. อาหารการกิน อาหารการกินฮะของทอด snack น้ำอัดลม ขนมทุกสิ่งทุกอย่างต้องหยุดเลยฮะแต่ มีคำว่าแต่นะผมก็มีหลุดบ้าง เพราะผมไม่ใช่พระเจ้า <laughs> ผมก็มีความอยากกินอยู่แล้วแต่ผมกินมันน้อย สมมุติอ่ะ7 วันผมกินคีนเลย ผมกินอะไรผมจะขึ้นให้ดู ผมกินปลาเผาผมกินปลาย่างผมมีรูปทั้งหมดเลยผมกินปลาหมึกของพี่เนียบผมกินอกไก่ผมชั่งน้ำหนักในการกินเพราะว่าโค้ชจะสั่งมาผมทานได้แค่600 กรัม ต่อ1วันเฉพาะโปรตีนนะ อกไก่นี่แหละตามร้านสะดวกซื้อเขาจะมีบอกทั้งหมดกี่กรัมกี่กรัม เพื่อนๆก็ไปวัดมากัน เพื่อนๆจะทานเป็ดก็ได้ผมเองก็ทานเป็ด บางวันผมเบื่อที่ผมต้องมากินอาหารพวกปลาเผาหรือพวกอาหารแพ็คตามร้านต่างๆผมก็มาผัดเอา แต่ผมใช้ น้ำมันแบบที่เขา อะไรนะ
สเปรย์
น้ำมันมะกอกใช่ป่ะเนี่ย
สเปรย์น้ำมันมะกอก
ใช่เพื่อนฉีดปาด กะเพราไก่เฮ้ยรสชาติเหมือนกันเลย ปาดปืดไปคุณก็ปรุงได้เลยปรุงได้เลยเต็มที่แต่ผมต้องขอบอกว่าผมไม่ถึงขั้นที่แบบโอ้โหจะมาเป๊ะจัดนะ ผมมีหลุดบ้างแต่หลุดส่วนน้อยเหล้าเบียร์ถามว่า ดื่มได้ไหมดื่มได้ ดื่มได้ดื่มได้ฮะตอบเลยว่าดื่มกันได้ แต่อย่าบ่อยอ่ะวีคหนึ่ง ได้2 วีคหนึ่งทีได้ แต่มาดื่มเสร็จพรุ่งนี้มาดื่มอีก ไม่ได้ เพราะมันคือแฟต เราหนักอยู่78ใช่ไหมฮะเราต้องทำแฟตออกจากร่างกาย เพื่อที่เราจะได้มีซิกแพคดื่มไหมดื่มยอมรับว่าดื่มแต่น้อยจริงๆครับน้อยเลย มาถึงในข้อนี้ทุกคนสงสัยมากๆเลยเอ๊ะว่าทำไมห้ามทานแป้ง คาร์โบไฮเดรต เฮ้ยพี่ๆเพื่อนๆลองแล้วลองลดแป้งเลยแต่โค้ชสั่งเลยคุณต้องทานข้าววันละ400 กรัม ตีเป็นถ้วยก็คือถ้วยฮะแล้วก็มีข้าวเต็มถ้วยอ่ะ100 กรัม4 ถ้วยคุณต้องทานข้าว โอ้โห ลดช้าดิ ลดช้าดิ เราก็ตัดแป้งออกไปเลย วันสองวันได้วันที่3อยู่ไม่ได้แล้วหน้ามืดตามัวเหมือนจะเป็นลม เดินที อย่างกับอย่างเงี้ยพอเราจะลุกขึ้นมา หน้ามันมืด เพราะว่าเราขาดน้ำตาลในร่างกาย ผมพูดเลยแล้วกันผมทานข้าวสวยนี่แหละ <laughs> แต่ผมไม่ได้มาทานเยอะไงฮะ ผมทานในปริมาณที่มันพอเหมาะเจาะไงฮะ ไม่ใช่ทานแบบโอ้โหเดี๋ยวกินอีกเดี๋ยวเบิ้ลอีกเดี๋ยวเบิ้ลอีก ผมไม่ฮะผมทานข้าว2ถ้วยถึง3ถ้วยข้าวกล้องก็ได้ข้าวสวย ก็ได้เมื่อเรามาถึงในจุดหนึ่งเนี่ย ลดลงมาเรื่อยๆจาก78มาถึงประมาณ72เนี่ยมันเริ่มจะเอะแล้วร่างกายมันเริ่มที่แบบ คือมันจะหิวมันคือมันจะปวดท้องจะปวดคือมันหิวมากมันอยู่ในช่วงแบบโอ้โหเอ้ยทำไมมันหิวข้าวอย่างนี้วะ นอนก็นอนไม่ได้มันท้องมันร้องไงฮะคือมันหิวผมมีสูตรฮะน้ำมันมะกอกสเปรย์ฮะปั้งไข่ขาวพัชไลท์ทาเฉพาะไข่ขาวฮะ ปึ้งปึ้งปึ้ง เฮ้ยอยู่ทานเพื่อให้มันอยู่ท้องนิดหน่อยแล้วก็ นอน 2 cardio cardio คืออะไร คือการ burn fat คือการ burn ไขมันออก โค้ชเบสสั่งมาว่าคุณต้อง cardio เนี่ย400 นาที ต่อ1สัปดาห์คือทำโดยการที่ เดินชันสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แปลกมากๆเลยนะฮะกับการที่เราจะมา burn fat ได้ดีที่สุดเนี่ยคือการเดินชัน ผมเดินชันอยู่บนลู่วิ่งเดินชันนะฮะผมปรับประมาณ 5-6 ผมเดินประมาณ40 นาทีก่อนตอนแรกๆเดินไม่ไหว เจ็บเข่าปวดผมก็เลยมาสลับเดินชันบวกกับการวิ่ง jog ความเร็วประมาณ 7.2 ไง 7.5 บางทีก็ไปถึง 8 บางทีก็มา 6 สลับนี่แหละฮะเดินวิ่งเดินชันวิ่งเดินชันวิ่งสลับแบบนี้พอจนร่างกาย แข็งแรงขึ้นมันสามารถที่จะเดินได้ไกลมากขึ้นแล้ว ผมว่านะเดินชันเฟี้ยวที่สุดแล้วเพราะว่า ถ้าวิ่งมันเหมือนกับมันจะใช้ มวลกล้ามเนื้อเยอะ มวลกล้ามเนื้อเพราะว่ามันต้องออกแรงเยอะแต่ว่า เดินชันเนี่ยมันคือการ ดึงแฟต ออกมาใช้งานได้เยอะกว่าพอเราเริ่มจะเก่งขึ้นแล้วเดินเบื่อแล้ว เดินชันอยู่แต่ในห้องก็เลย ปรับเปลี่ยน ไปวิ่งแทน สวนหลวงร.9 บึงหนองบอนผมก็ไปวิ่งแล้ว ก็ไปวิ่งกลับไปรื้อฟื้นใหม่ฮะก็ได้ประมาณ4กิโล3กิโล พอคล่องขึ้น ติดใจแล้วล่อไป7กิโลแล้วเริ่มจะเฟี้ยวเงาะแล้วไป10กิโลแล้ว10กิโลผมวิ่ง ชั่วโมง 25 เลยฮะ วิ่งไปแล้วก็เดินบางทีก็7กิโลบ้าง6กิโลบ้าง5กิโลบ้างสลับสับเปลี่ยนกันอยู่ที่คุณแล้ว ว่าคุณจะชอบอะไร นึกภาพตามนะครับเราทานดี จากเราหนักอยู่78มา cardio ดีด้วย มันคือการเผาผลาญพุงนี่แหละไอ้พุงหมีน้อยเรานี่แหละฮะ ลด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  จนเห็นซิกแพค แต่ว่าการที่คุณจะมีซิกแพคได้การที่คุณจะมีกล้าม อย่างนี้ได้ สิ่งที่3ก็คือ weight training เพราะจาก78คุณมาเหลือ63อย่าลืมนะฮะ กล้ามเนื้อทุกอย่าง มันจะย้วย มันจะย้อยแล้วโค้ชเบสก็คือจะมาเสริม weight เพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อ มันหย่อนยานสิ่งนี้ผมต้องขอชื่นชมโค้ชเบสจริงๆเขาจะเก่งในเรื่องของการปรับโครงสร้างเขาจะถามผมก่อนเลย คุณอยากได้หุ่นแบบไหนผมอยากได้หุ่นในแบบ ในภาพ ที่ผมได้ถ่ายไปเขาก็จะ เช็คแล้วเช็คมวลกล้ามเนื้อ เช็คมวล fat เช็คน้ำหนักส่วนสูงอ๋อคุณต้องเล่นตรงนี้เสริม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  จนภาพออกมา เรื่องนี้พี่เบสเก่งจริงๆฮะในเรื่องของการปรับโครงสร้างหุ่น 4 สำคัญนะพักผ่อน ถ้าเกิดเราพักผ่อนไม่ดีนอนน้อย <laughs> หยุดเถอะครับเพื่อนๆหยุดเถอะพักผ่อนนะฮะเพราะมันจะวูบย้ำเลยนะฮะ4อย่าง 1. อาหารการกิน 2. cardio 3. weight 4. พักผ่อน ผมไม่ได้ใช้แอป ไม่ได้ใช้แอปเลยผมใช้ใจของผมล้วนๆเลยผมใช้ใจของผมเนี่ยชนะมันให้ได้ เพราะเรามีความอยากลึกๆอยากมีหุ่นนี้นะฮะแต่แค่มันขี้เกียจคือมันตามใจตัวเองอะ แล้วก็จนเมียมาด่าทุกอย่างมันเลยเกิดแรงบันดาลใจในการที่ผมนะครับลุกขึ้นมาสู้แต่ถามว่าต่อไปผมจะ มา firm แบบนี้ไหม ผมพูดเลยนะเพื่อนๆผมไม่รับปาก แต่ผมจะพยายาม ทำให้ดีที่สุดแต่ผมคิดว่าผมคงไม่กลับไปอ้วนอย่างเก่าที่บวมบวมไปหมดเลยผมไม่เอาแล้ว คือเฟสแรกเนี่ยโอเคมันจบแล้วแต่เฟส2เนี่ยต้องเอาไขมันออกไอ้ตรงเนี้ยเอาออกเพื่อจะมีก้อนที่5กับ6ผมว่าตอนนี้แฟตผมน่าจะประมาณ 15-16 ได้ณตอนนี้นะถ้าเกิดอยากให้มันชัดจริงๆนะครับ ก็ต้อง น่าจะมี10แฟต10เนี่ยแหละผมว่าก็คิดว่าน่าจะชัดขึ้นไม่รู้เหมือนกันนะฮะอันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆแต่รู้แค่ว่า ดีใจที่กลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ในวัย 46 โอเคมีคนเนี่ยถามผมมาว่าเอ๊ะก็คุณน่ะไปจ่ายเงินแพงคุณถึงได้มี หุ่นกันแบบนี้ไงเพราะว่าโค้ชเขาเองก็เก่งประทานโทษนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราอ่ะ ไม่เอาอ่ะ ต่อให้คุณนะฮะมีเงินไปถมอ่ะ มันก็ทำกันไม่ได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายคุณต้องกลับมาทำเองนะ เขาแค่บอกเรานะแล้วผมเองก็ต้องส่งรูปเนี่ยไปหาเขานะฮะ ทุกๆเช้า ว่าผมอาจจะกินอะไรผมหนักเท่าไหร่แล้วผมวิ่งแล้วหรือยัง แต่ถ้าเราไม่ทำมันขึ้นมาหรือว่าเราไปโกงใช่ ผมเคยโกงอยู่แล้วผมโกงผมก็ถ่ายอาหารนี่นะครับโค้ชผมกินงี้นะฮะแต่หารู้ไหมฮะผมไปกินพาสต้าผมไปกิน snack ขนมผมถึงได้บอกไงว่าสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่เราฮะว่าเราอ่ะจะเอามันหรือเปล่าผมคุ้มกับเงินที่ผมได้จ่ายไป ตัวเลขถามผม ผมพูดเลยแล้วกันฮะพันขึ้น 1,000 บาทขึ้น นะฮะแต่ว่าเรื่องการจะต่ำกว่าจะสูงกว่าอันนี้ผมเองก็อยู่ที่พวกคุณนะครับจะไปคุยกันนะฮะ แต่ ผมจ่ายเงินแล้วผมได้ความรู้ กลับมาเพราะเขาเก่ง ผมได้ความรู้กลับมาเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายผมจ่ายแต่ผมจบ เจ็บแต่ผมจบ แล้วผมสามารถกลับมาทำเองได้ เพราะตอนนี้ผมก็รู้วิธีอยู่แล้ว อ๋อกินกันแบบนี้ออกกำลังกายโถ3 เดือนเพื่อนๆพี่ๆสมองมันก็ต้องจำกันได้ดิฮะเล่นท่านี้เวท ฟิตเนสทุกที่อุปกรณ์มีเหมือนกันหมดฮะผมจะไม่ไปเรียนต่อผมจะไม่ไปเข้าคอร์สต่อผมก็จะมีหุ่นแบบนี้เพราะผมทราบแล้วแต่สุดท้ายอยู่ที่ว่าเราจะไปกันต่อไหม แล้วบางคนมาถามว่าเฮ้ยผมมาขายของเหรอโหพวกคุณนี่เก่งใช่ ผมพูดเลยฮะ ผมไม่แอป ผมไม่มาโกหกผมมาขายของก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดของเนียบเทพรักษ์ครับผม ถามผมว่า ผมต้องมาขายของทำไม เพื่อความอยู่รอดของเพื่อนซีของผม ถ้ามันขายกันดีเราก็จะสั่งผลิตกันเยอะ เนียบจ๋ามาไหว้ คนดูเดี๋ยวนี้ นี่ครับ
ขอบพระคุณมากครับทุกคน ฝากกันด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
น้ำจิ้มนะครับเด็ดจัดครับผม
บอกเลยนะครับว่าเป็นสูตรของพี่เนียบปลาหมึกจะเจ๊งไปแล้วแต่ว่า
น้ำจิ้มยังอยู่ครับผม
น้ำจิ้มยังอยู่ นะครับนี่แหละฮะเป็นสิ่งที่ผมมีชีวิตอยู่รอดได้เพราะเราคือต้องมาทานปลาย่างปลาดุกย่างผมก็ได้น้ำจิ้มของพี่เนียบนี่แหละฮะแล้วน้ำหนักลงดีครับผมโหมันพรั่งพรูน่าดูเลยฮะ <laughs> แล้วสิ่งที่เนี้ยบอยากจะเสริม คือ
ก็ไม่มีถ้าอยากจะลดความอ้วนอย่างนี้ก็วินัยครับผมวินัยล้วนๆเลยครับผม
ใช่ครับใช่ ใช่
ตั้งแต่ที่เห็นเขามาเป็นไงบ้างตั้งแต่
เพราะ โอ้วินัยสูงครับผมถึงจะมีหลุดแต่เขาก็จะมา
อยู่ด้วยกัน
ลีนออกตลอดวิ่งนี่ครับผม
ครับ
ไม่มียาครับไม่มียาแน่ๆครับผม
ไม่มี
ไม่
ใช่ใช่ใช่
มียาแน่ๆครับผมที่ทำมาตลอดเนี่ยครับคือไม่มีการใช้ยาทั้งนั้นนะครับ
ไม่มีฮะ
วินัยล้วนๆครับผมของกินตอนเช้าก็หากินกันทั่วไปครับผม
ตามคลองก็ตกปลามากินกัน <laughs> หยอกให้หยอกหยอกหยอกประมาณนี้นะครับแล้วก็ แต่ถามว่า ผมเนี่ยใช้ยาไหม ใช้ยาครับยาใจจากเมียของผมครับทุกวันนี้เมียเรียกผมขึ้นไปนอนบนห้องแล้วครับ <laughs> ผมดีใจครับ
ฝากซื้อน้ำจิ้มไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็จะปักตะกร้าไว้ให้นะครับผม
ได้ฮะได้แล้วก็โอเคฮะเมื่อวันนี้ผมไปถ่ายรูปผมหนักอยู่ที่ 62.45 ตอนนี้ผมหนัก 66 กิโลกรัม ผมก็โอเค happy ใส่เสื้อผ้าสบายอยากจะเป็นแฟชั่นหน่อยมันก็ได้อ่ะอันนี้ฮะก็คือ 66อ้าวจะไปไหนอ่ะ
ก็ให้คนดู
โอ้โหคนดูนี่ฮะ66นี่ฮะ66นะครับก็ยังมีอยู่เห็นไหมฮะท้องยังมีอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดจะไปกันต่อก็นี่ฮะ นี่เก็บนี่ละนี่แหละนี่แหละ fat นี่แหละ fat นี่แหละฮะ นี่แหละครับ ก็ต้องกลับมาในสูตรเดิมย้ำนะฮะ 1 อาหารการกิน 2 cardio 3 weight training เราอาจจะวิดพื้นก็ได้ดึงข้อก็ได้นะฮะในโซเชียลมีบอกทั้งหมดเลยพักผ่อนให้เพียงพอผมขอเป็นแรงเชียร์แรงใจนะฮะให้กับทุกๆคนที่อยากจะลดน้ำหนักกันนะครับ มั่นใจว่าทุกคน ทำได้ สู้ๆครับ สิ่งที่มันจะเฟี้ยว ชนะใจตัวเองให้ได้เพราะมันคือความท้าทายใหม่ในชีวิตของคุณครับสู้ๆครับฝากน้ำจิ้มเด็ดจัดกันด้วยนะครับสวัสดีครับ